ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาว และพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าว หมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมน ก็คงจะเดินผ่านไปช้าๆ จนเธอเองลืมนึกไปว่า ได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่าง นั่นคือพลังแกร่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน
กิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้พิการของเทศบาลตำบลหมอนนางนะครับ โครงการนี้ เราจัดขึ้นทุกปีนะครับ เพื่อให้ผู้พิการในตำบลของเราเนี่ยซึ่งมีจำนวนถึง 400 กว่าคนได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เป็นการแสดงถึงความห่วงใยความเอาใจใส่ผู้พิการซึ่งอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลหมอนนาง ให้ทุกคนเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้เกี่ยวกับสิทธิต่างๆของผู้พิการ แล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆของทางราชการเนี่ยที่จะให้ถึงผู้พิการ และนอกจากนี้ก็ยังมีสิ่งของที่จะมอบให้เป็นการช่วยเหลือผู้พิการอีกทางหนึ่ง
และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ
ขณะเดียวกันนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่เป็นวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่ 10 ก็จะเป็นโอกาสอันดีที่จะให้ผู้พิการในเขตเทศบาลตำบลหมอนนาง ได้มาร่วมกิจกรรมถวายพระพรแด่พระองค์ท่านด้วยครับ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเปิดฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์รา
แล้วก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้พบปะได้พูดคุยกันนะครับทำให้ได้รับทราบถึงความเป็นอยู่ แล้วก็ความเดือดร้อนหรือความต้องการต่างๆของผู้พิการเนี่ยที่อยากให้ทาง เทศบาลเราได้ให้การดูแลให้การช่วยเหลือ ซึ่งเราก็จะได้ประสานงานแล้วก็ดำเนินการในโอกาสต่อไปครับ ทางเทศบาลก็พยายามประสานงานผ่านประธานชมรมผู้พิการของเทศบาลตำบลหมอนนางนะครับว่า ได้ประสานงานกับสมาชิกนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยากจะให้เทศบาลได้ดำเนินการให้ตรงกับความต้องการของผู้พิการเนี่ยเราก็ยินดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การส่งเสริมอาชีพ การศึกษาไปดูงานนะครับในชมรมต่างๆที่เขาดำเนินการแล้วประสบความสำเร็จเพื่อที่เราจะได้นำมาประยุกต์ใช้ในเขตเทศบาลของเราต่อไปครับ
ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้ และใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง
วันนี้นะคะก็รู้สึก happy มีความสุขมากนะคะ กับการได้มาเข้าอบรมที่นี่นะคะ ถือว่าได้เป็นการพัฒนาศักยภาพขึ้นอีกขั้นหนึ่งจากที่เราทำงานกับคนพิการอยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณคุณหมอนพลิตนะคะ ที่ ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้คนพิการได้มามีการ พัฒนาศักยภาพมากขึ้นในทุกๆปี ก็ขอบคุณเทศบาลด้วยนะคะ และผู้จัดทุกท่านนะคะ ที่ ได้ร่วมทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
วันนี้ได้รับความสนุกสนานได้ความรู้กลับไป แล้วก็ไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวทางร่างกาย ทางความคิด แล้วก็จะมีผู้พิการหลายๆหลายรูปแบบ นะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ ค่ะทำให้ได้ความรู้ได้สิ่งดีๆได้ความสนุกสนาน ขอบคุณทางเทศบาลตำบลหมอนนางนะคะ ที่ให้ความรู้แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รับความสนุกสนานในวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
และใน วันนี้เธอนั้นจงหยัดยืน และลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆจงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ก้าวไปสู่แสงทองของวันใหม่ด้วยตัวเอง